สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาพามาดูวิธีเก็บไข่ให้กินได้นานที่สุด แบบที่ว่ามันจะไม่เน่าไว ขั้นตอนการทำนะคะ นี่เพิ่งซื้อไข่มา น้ำมันพืชค่ะ อะไรก็ได้ทำให้ดูนะคะ ถ้าทำอย่างนี้เก็บไว้กินได้เดือนหนึ่งค่ะ ไข่ไม่เน่าไม่เสีย ถ้าทาน้ำมันเสร็จแล้ว เก็บใส่ตู้เย็นโอ้อยู่ได้หลายเดือน อันนี้คือหมายถึงเราเก็บไว้ข้างนอก ข้างนอก น้ำมันทาแล้วนะคะ มันทาใส่ถุงมือแล้วทำอย่างนี้ค่ะง่ายๆ ลูบไว้ลูกไข่ที่เราซื้อมาเนี่ย แค่นี้ค่ะ เก็บเอาไว้ ไม่มีเน่ามีเสีย ร้อนแค่ไหนก็ไม่มีเสีย น้ำมันพืชลูบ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 ไข่ไว้ให้ทั่วๆเนี่ยค่ะ ลองทำดูนะคะ ขนาดลูกบุบๆนะยัง ยังไม่เป็นไร ถ้าเราทานี่ลงไปแล้ว แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ก็เก็บไว้เลยค่ะ แดดร้อนแค่ไหนก็ไม่เสียค่ะ อยู่ได้หนึ่งเดือน หรือเดือนกว่าด้วยซ้ำ นี่เก็บไว้ข้างนอกนะคะ ไม่ได้เก็บใส่ตู้เย็น ถ้าเก็บใส่ตู้เย็นได้นานกว่านั้นค่ะ ไข่แดงจะไม่แตก เป็นลูกๆเหมือนเดิม ไม่เละ แค่นี้นะคะ แล้วมีอะไรใหม่ๆแล้วแม่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะคะ